อ้าวเซิร์งหน่อยเซิร์งหน่อย ทางไปวัดนะคะ เนี่ยถนนหนทางก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสระ
ป้าดอกบัว
ดอกบัวสวยมาก เยอะด้วย นี่ก็สวยโอ้ดอกบัวสีขาว อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขาไปงานบุญนะ อ้าวเขาแจกเสร็จแล้ว
ยัง อันนี้เขาแจกเป็นถุงเล็กๆไง
อ๋อรถเยอะมากเลย
บอกแล้วนี่ขนาดว่ามานี้นะ ถ้าเธอมานู้นอ่ะ จะไม่มีที่จอดหรอก เนี่ยมันจะมีที่ให้เราจอดนะ เดี๋ยวเราเอา
ให้เจ้าหน้าที่อสมห้าชุด
ค่ะห้าชุดพอ
เอ้ยหกหกพี่หกหกหกก็ดี เอาวางไว้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมถือไป
หนูหนูใส่ให้ไหม
แข็งว่ามันใส่ไม่เข้า
ค่ะค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุ
หยิบได้แล้วนะครับ เป็นข้าวสารนะครับ
เป็นถุงเป็นถุงเลยนะ
หยิบเลยครับ
ใส่ใส่ใส่ชุดนี้เลยค่ะ
อันนี้หมดแล้ว
วางแล้วรถท่านนะ หยิบได้ไหมคะ
ได้แล้วครับหยิบได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วคะอสมนะคะ
ครับ
หกโอเคค่ะหก
ถูกเลยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
หยิบได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ ที่ขออีกชุดได้ให้แก่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
ขอบคุณค่ะ
หยิบได้แล้วนะครับ
เลิกของข้าไหม ค่ะ ขอบคุณ เลิก ข้าไหม เป็นค่ะ ขออีกทีให้แม่ได้ไหม ค่ะ
ขนมแล้วนะครับเอาขนม เอาอีกอ๋อ
นี่เราเราไม่ต้องทอดเราจะทอดกระถิ่นเลย หมดที่เราก็ได้ไปทอดกระถิ่นแล้ว
ใช่ น่าจะ
ติดด้วยคนนะ ค่ะ ติดด้วยกัน
นี่ขนมขอกล่องได้ปะ
ใช่ครับ
ก็ได้จ้ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ อ่า เออ ค่ะสาธ
แล้วขนมกล่องนึงอะนะ
ุค่ะสาธุ
ขนมหยิบได้นะครับ
ข้าวไหมคะหรือว่าจะเป็นขนมคะ
ได้ได้ครับ
ขนมให้ข้าวเหนียว
ครับ
จ้าขอบคุณนะลูกขอเจริญเจริญตั้น
ขอบคุณครับ ครับสาธุ เห็นไหมมีความสุข
ใช่ แล้วแพ้แพ้
โอ้ยเมื่อกี้นี้ก็ใช้ร้อยแปด ร้อยแปดร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวรอนับทีหลังก็ได้
ร้อยแปด ไม่ทันแล้ว
ตอนถวายแล้วค่อยนับ
เออนั่นเราไม่ได้เอามาฉลองเมื่อคืนเหรอ
ไม่ได้มา
ฮะ เหรอ
ค่ะ
เก็บรวมกันเลยก็ได้ครับ
แบบรวมกันเลยค่ะเพราะว่า
เมื่อ
หยิบ
มานี่
คืนของ
ได้เลย
แล้ว
พี่ชายพุ่มที่เอามาฉลองแล้วอะเมื่อ
ครับ
อ๋อ
คืนนะ เอามาวัดเพราะเพื่อนพี่เอามา
ขนมเนี่ยเอา
ก็เลย
ครับ พี่ชายเอาขนมไหมครับ
ไม่อาจจะไม่ไม่ไม่พี่ซื้อมาทำบุญเอาไปเถอะ แจกไปเลยแจกไปเลย
ได้แล้วครับหยิบหยิบได้เลยครับ
อ่า
พอพี่ชายใส่ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยยี่สิบแล้วก็มีอีกคนหนึ่งใส่หกสิบอีกคนหนึ่งใส่ยี่สิบ <laughs> อ๋อพี่ครับ ให้เขาวางตัวนี้ได้เพราะว่าเราจะหมดแล้ว เมื่อกี้เนี่ย เขาไปละ บอกเขาดิบอกบอกบอกเขาก็ได้ หยิบได้นะครับ
พอส่งชุดนะจะเป็นคนแก่ชุดนึงจะมาไม่ได้
ได้ครับ หยิบได้เลยครับ
นี่เหรอหยิบได้เลยใช่ไหม
หยิบได้นะครับ ขนมก็ได้นะครับ
โอ้ยจับตา
บอกพี่เขาแล้วใช่ไหมเขาจะบ่นไหม ลุงเนื้อแตก
สวยสวยสวยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หาน้ำกินก่อนเจียวเก๊กหวยมาจากไหนวะ
เฮ้ยเลิกนะ
ครบไหม ทำไมน้ำมันไม่พอ
เออ นี่เขาไปเอาแพ็คหนึ่งเมื่อกี้นี่ เขายกไปแพ็คหนึ่ง
แจก
ไม่เป็นไรหรอก
แจกค่ะ
แจกครับหยิบได้นะครับ อ่ะ หมดแล้ว หยิบไปเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในเรือบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน เฮ้ยเหงื่อแตก <laughs> นี่ อันนี้เนี่ยป้ายเนี่ยป้ายอันนี้ อ่านเนี่ยอ่านไว้ไงเนี่ย
โรงทานข้าวสารน้ำดื่มคุณดวงใจบุญแก้วคุณพรสวัสดิ์ inthavong
อือฮึ
ใช่ไหม
โอเค
นี่ต้นกฐินของเรานะคะ
ใช่นี่เป็นกะทิของเรา
อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ
รับผู้ที่ร่วมทำบุญค่ะ
หมดแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวหมดละ ขายดีมาก
แจกข้าวสารน้ำดื่มนะคะหมดแล้วนะคะเหลือสองถุงสุดท้ายค่ะ
อืม หมดแล้วหมดแล้ว โอเค โอเคบ๊ายบาย
อ้าวเสียงหน่อยเสียงหน่อย
เห็นบอเห็นบอ
ที่คอนโด
อ่า เอาให้เห็นแน่
มาลา วยาวัจกรวัดอ่าเดินตะแปกนะมารับปัจจัยด้วยจ้ะ มาเอาซองไปด้วยจ้ะ เจ้าหน้าที่นะฮะวยาวัจกร
จะไปไหนเนาะ
อ่า อ่าดอนตะแบกนะฮะมาเอาซองนะฮะ
ไปไหนเนี่ยนู่น
เออเอาผ้าไตรไปถามไหมว่าตรงนี้ถวายผ้าไตรอ่ะ
กฐินไปด้วยจ้ะ
เหรอ
เนี่ย
ถวายผ้าพระกฐินนั่นแหละ
เออเนี่ยเนี่ยแล้วเราก็ถวายนี่เลยได้ไหม เออ เนี่ยเอาผ้าไตรด้วยแล้วก็เอาอันนี้ยกถวายเลย
ผ้าไตรก็เปลี่ยนตรงนั้นแหละแล้วก็
เห็นบอ เห็นหมดไหม
เห็นหมดเลยอืม โอ้ย
บรรยากาศร่มรื่นมาก ไปถวายต้นกฐินไป เขาขึ้นไปเลยใช่ไหม เราไปไหน
เอามาเข้ามาประเคนก่อนมาเข้ามา อ่าสาธุอ่าแล้วก็ไปวางไว้ตรงนู้นเลยลูก อ่ายกไปเลยยกกลับไปเลย สาธุอ่าหลวงพ่อรับแล้วอ่ะ นู่นเอาไปวางตรงนู้น
สุขีสุขีให้อยู่ดีประกาศประกาศนะ ท่านใดที่บูชาพระไตรแล้วนะ เราจะทำทำการแห่นะ แห่ทั้งผ้ากฐินและผ้าบริวารกฐินจากศาลาเล็กมาศาลาใหญ่
ใครเป็นคนรับเนี่ย ใครเป็นคนรับ ใครเป็นคนรับผ้า
แห่เพื่อให้เป็นบุญด้วยการด้วยการ ยก ผ้า